สวัสดีครับ เฮ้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  ดูหน่อย เฮ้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  ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีขอเสียงมาดังๆหน่อยเลย สวัสดีครับสบายดีไหมมีใครทัก เมื่อเจอจะซึมเมื่อเจอจะเซ็งเมื่อเจอเบื่อ ให้เจอในใจให้เจอหมดไฟแล้วเป็นห่วงฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า ให้เธอหมดแรงให้เธอสุดแรงถ้าเธอเหนื่อย ให้เธอเหนื่อยใจให้เธอถอดใจและชีวิต ให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุกกัน แล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ว่ายังไง ออกมาเถอะนะมาให้ลองตาออกออกมาให้เธอคนดี ออกมาเถอะนะมาให้ชาคนดีออกออกออกมาเป็นรักด้วยกันรอตรงนี้รออยู่นะ พร้อมกันว่า ยังไง ลีลาที่พักเธอโชว์ออกมา อกใจร้องเพลงดังๆว่า ว่า ลีลาที่พักเธอโชว์ออกมา ออกมารับร้องเรามาสิ อยากมาเชื่อเฮ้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  เชื่อกันสักทีเชื่อกันสักคราวเชื่อกันเถอะ หวังดีกับเธอให้เธอเบื่อเซ็งกันเลยบอก ให้เราเปิดใจให้เราเปิดตาให้สนุกนะ และเธอจะเห็นมุมใหม่ตรงนี้อ้อ ออกมาเถอะนะมาให้โลกตาออกออกมาหาฉันเสียดี ออกมาเถอะนะมาหาชาคนดีออกออกออกมาเป็นรักด้วยกันรอตรงนี้ มา ว้าว ยังไง ลีลาที่พอจะโชว์ออกมา ตกใจลูกร้องเพลงดังๆว้าว ทางนี้ ลีลาที่พอจะโชว์ออกมา ออกมารับน้องเรามาตี กัน วันนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับตั้มโตโน่ส่งเสียงหน่อยแล้ว ยกมือขึ้นมาเสริมด้วยกันมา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  ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาใต้เท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันว่าออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอตรงนี้ว่า ออกมามองขวา ออกมาใต้เท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันและออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอตรงนี้มาเร็วเร็วว่า เรื่อง ลีลาที่ฮักเธอโชว์ออกมา อดใจไม่ร้องเพลงดังๆว่า ลีลาที่รักเธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาสิ กัน สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ วันนี้ ดีใจมากนะครับผมที่ได้มา เจอเอ่อคุณลูกค้าแล้วก็แฟนๆของผมที่นี่นะครับผมที่มา ดูรถกันนะครับผม เอ็ม จี เขาบอกว่าวันนี้มีน่าสนใจหลายรุ่นเลย เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีรุ่นพระเอกซึ่งเหมาะกับผมมาก เอ็ม จี ไฟว์ น่าสนใจมากๆแต่ตอนนี้มองไม่เห็นสักยี่ห้อเลยครับผม มองไม่เห็นสักรุ่นเลยตรงนี้บังกันหมดเลยนะฮะ ใครเล็งไว้บ้างฮะใครเล็งรถไว้บ้างฮะตรงนี้ ฮะ โอ้ยนี่แฟนพี่โน่ใช่ไหมเนี่ย แฟนแฟนพี่โน่รวยจะตาย ฮะ ฮะโอ้สวัสดีครับ ทำไมชี้คนนี้คนเดียวเลยล่ะ ฮะ โอ้แฟนพี่โน่นี่เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนหน้าตาดีนะ แต่ที่มาวันนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ เอ้ามีการไล่ลงเวทีด้วยนี่เพิ่งเพลงแรกเองครับผม เออ มาวันนี้ก็กะว่าโอ้คงจะมีแบบว่าโอ้เดี๋ยวมี เอ็ม ซี สวยแบบพวก เอ็ม ซี สวยๆมีแบบพริตตี้ที่รถ ทำโทษนะมองตรงนี้ไม่เห็นพริตตี้สักคนเลยครับผม ไหน คุณเราเป็นพริตตู้มากเลยนะ มามาพริตตุ้งพริตตี้ มาอ่ะ ครับอืมขอบคุณครับ มีไหมสั่น บอกทุกคนตรงนี้ว่าคนเกิดวันอังคารถูกโฉลกกับสีเทาครับผม ฮะ ขอ ขอเหรอครับผม แบ่งเหรอครับอยู่ใกล้ๆทำไมไม่สะกิดกันล่ะครับผม ฮะ อะไรนะหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์เนาะโหหลังไมค์เลยเหรอ น่าจะปิดไม่มิดเท่าไหร่หลังไมค์ อืมเก็บตังค์ก่อน จริงๆผมกับเงินก็แบบว่าจริงๆเรื่องเงินไม่ได้สำคัญกับสำหรับผมเท่าไหร่หรอกฮะ ถ้ามันไม่มากพอ ขอโทษนะขอโทษนะเสียงกรี๊ดอย่างเดียวเติมน้ำมันกลับบ้านไม่ได้ครับผม อ่า เดี๋ยวนะครับ ไปไฟฝากมาขอบคุณมากครับ โอ้ดอกไม้ก็ยังเป็นเงินแหละเนาะ ใครไม่รู้จักคงคิดว่าผมหน้าเงินพอสมควร คุณคิดถูกแล้ว ครับผมโอ้ไฟไฟนี่น่ารักมากปกติไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ๆกันครับผมมายืนเชียร์ทุกงานก็จะอยู่ห่างๆมีแก๊งไฟไฟที่โน่นไหมนี้ อยู่ห่างแต่ก็ยอมเนาะ ไม่เป็นไรครับผมเขาบอกว่ายิ่งรักยิ่ง